สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆน้องๆทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่ในช่องเพชรยนต์รถมือสองนะคะกลับมาเจอกันกับเซลล์หนูเล็กอีกแล้วนะ ที่นี่ที่เดิมเลยบริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์ด้านล่างนี้ หรือจะคลิกลิงก์นะคะ เข้ามาที่บ้านเขียวของเราก็ได้นะคะ มีแอดมินคอยให้บริการคอยตอบคำถามลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้นะตัวรถจะมาแนะนำกันเป็นรถที่บอกเลยว่าเรียกได้ว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านของเพชรยนต์เลยก็ว่าได้นะคะ กับรุ่นด้านหลังนี้เลยนะคะ Toyota ALTIS หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้รถปลดระวางหน่วยงานนะคะ เปิดเปิดราคาขายนะคะกันที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับตัวเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นนะ คันนี้รถปลดหน่วยงานสีบรอนซ์เงินสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้ เข้าศูนย์ตรงทุกรอบไมล์นะคะ สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้ รับประกันตัวรถนะคะ ไม่เคยมีอุบัติอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ กับสีก็ไม่รับประกันไม่ใช่รถแท็กซี่ตรวจสอบเจอรับซื้อคืนเลยเต็มจำนวน มาเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดตัวรถคันนี้กันนะคะ คันนี้ปรับสภาพมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลย ไฟหน้านะคะได้เป็นไฟ multi-reflector ตัวโคมไฟนะคะ สภาพสวยไม่มีรอยแตกร้าว มาพร้อมไฟ daytime ไฟเลี้ยวไฟหรี่ในชุดโคมเดียวกันแบบนี้เลย กระจังด้านหน้านะคะ ได้เป็นโครเมียมสองเส้นนะคะ ด้านล่างช่องลมนะคะ จะเป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้ว่างอยู่ด้วยนะ ยังไม่ติดจองนะคะ มาให้ดูในส่วนของสภาพนะคะ ซุ้มล้อนะ ซุ้มล้อไม่มีรอยบิดเบี้ยวนะคะ สภาพสวยๆเลย แล้วก็คันนี้ได้เป็นล้อแม็กสี two-tone นะ ขอบ สิบหก ตัวยางได้เป็นยางมิชลินนะคะ ด้านล่างนะคะ ไม่มีสนิมค่ะ จุด คิว ซี ของตัวโช้คยังอยู่ให้เห็นชัดๆแบบนี้เลย สภาพตัวรถสวยมากเดิมมากนะ ถัดขึ้นมานะคะ ในส่วนของตัวเหลี่ยมสันตัวรถนะ คมๆแบบนี้เลย พร้อมกับกระจกมองข้างที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวติดข้างกระจกแบบนี้ด้วย คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้กระจก part เดิมนะ part เดิมจากโรงงานเลย <coughs> มือเปิดสีเดียวกับตัวรถพร้อมกับตัวขีดที่เป็นโครเมียมนะคะ คันนี้จะได้กุญแจแบบ keyless นะ ภายในนะคะคุมโทนสีดำค่ะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะ หัวน็อตต่างๆนะ หัวน็อตเหลี่ยมสันคมชัด ตัวรถนะคะ ไม่มีรอยถลอกสภาพสีเนียนๆแบบนี้เลยนะ รถเรารับประกันอย่างที่เรียนแจ้งเลยนะ สามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ทุกคัน ลูกค้ามั่นใจได้เลยว่ารถซื้อไปจากบริษัทเพชรยนต์นะคะ เราคัดสรรคุณภาพเกรด เอ มาให้ลูกค้าแล้วทุกคันเลยนะ อ่า นะดิให้ดูด้านหลังนิดนึงนะคะ อุ้ยใบสคบนะคะรถทุกคันมีใบสคบนะคะ มีใบสคบอันนี้ราคานะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่แสนสามตรงนี้นะคะ ตามนี้ตามจริงเลยนะ อ่ะ ให้ดูด้านหลัง หัวน็อตฝากระหัวน็อตฝาประตูฝั่งซ้ายนะคะ ของคนนั่งด้านหลังนะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะคะ รายละเอียดรถชัดเจนนะ ซูมกันให้ดูเห็นเห็นจะๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูด้านหลังกันต่อ ด้านหลังกระจกไล่ฝ้ามีมาให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะ พร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ด้านหลังก็จะได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ตกแต่งนะคะ ด้วยตัวโครเมียมลากเข้ามาในโคมไฟนะคะ จากซ้ายจะหลดขวากันเลยทีเดียวนะ พร้อมกับตัวโลโก้นะคะ แล้วก็ตัวรุ่นตัวสเปคของเขานะ ที่ติดตั้งมาไม่มีชำรุดไม่มีหล่นหายนะคะ ด้านหลังติดเซ็นเซอร์มาให้ สี่ จุดเลย พร้อมกับไฟเบรกทับทิมหนึ่งคู่นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูท้ายนิดนึงอ่ะ โครงสร้างฝากระโปรงนะคะ อ่าจุดรางน้ำต่างๆ โครงสร้างหัวน็อตต่างๆ หัวน็อตเหลี่ยมมากๆ ลูกค้าขาไม่มีรอยหมุนเลยนะ สภาพรถมาสวยๆ ฝาท้ายเดิมนะคะ ฝาท้ายเดิม หรือจะเป็นโคมไฟนะ ก็ยังคงเป็นโคมไฟเดิมแท้จากโรงงานอยู่นะคะ สภาพสวยมากนะคันนี้นะคะ อ่าด้านหลังรับประกันเลย ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักจากด้านหลังมาอย่างแน่นอน หรือจะเป็นในส่วนของช่องเก็บสัมภาระก็กว้างมากๆเลยนะ เก็บกระเป๋าเดินทางได้ สามสี่ ใบนะคะอ่ะคันนี้มีอุปกรณ์ให้พร้อมค่ะ ชุดเครื่องมือยางอะไหล่ล้ออะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงถุงเครื่องมือมีให้ครบเลย แล้วก็ในส่วนของตัวโครงสร้างด้านหลังไม่มีสนิมนะ จุดอ่าเขาเรียกว่าจุดเม็ดอาร์คนะ หรือจะเป็นตัวซีลยางมะพร้าวนะคะ ก็ชัดเจนมาจากโรงงานนะคะ สีเดิมไม่มีผิดเพี้ยนนะ สภาพก็สวยๆเดิมๆแบบนี้นะ ถ้าใครสนใจอยากได้รถ Toyota อัลติส ไว้ใช้ในครอบครัวนะคะ แนะนำเลยนะคันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจ สภาพรถมาสวยเดิมแบบนี้เลย มา เดี๋ยวให้ดูเบาะด้านหลังก่อนที่จะไป ฝั่งคนขับแล้วกันนะคะ เบาะด้านหลังฝั่งผู้โดยสารนะ เบาะได้เป็นสีเบจตึงๆ เนียบๆแบบนี้เลย ไม่มีชำรุดนะคะ สีเบจเพิ่มความสว่างแล้วก็เพิ่มความสุภาพให้กับตัวรถ แล้วก็คันนี้จะมีที่ชาร์จไฟด้านหลังให้นะสองจุดแบบนี้นะคะจะได้ไม่ต้องไปแย่งคนขับด้านหน้า โครงสร้างนะคะ ก็เดิมทั้งคันเลยนะนี่หัวน็อตต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นประตูด้านซ้ายประตูด้านขวาหัวน็อตนะ ให้ลูกค้าเห็นแบบชัดเจนเลย บางทีเนี่ยลูกค้ามาดูรถด้วยตัวเองนะ ยังไม่ได้ส่องหัวน็อตขนาดนี้เลยนะ จะบอกให้นะคะ ถ้าดูผ่านคลิปนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นชัดเจนแบบนี้ มา ส่วนนี้บ้างนะคะ ในส่วนของฝาประตูฝั่งขวาคนขับนะคะ ดูหัวน็อตกัน ไล่ให้ดูทีละจุดเลยนะ ไม่มีตำหนิ ไม่มีรอยหมุนรอยไขสภาพเดิมๆ สวยๆ เรียมสันคมชัดแบบนี้อ่าคันนี้ลูกค้าขาสามารถตัดสินใจได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาดูรถด้วยตัวเองนะ เราซูมให้ลูกค้าดูเรียบร้อยเลยทุกหัวน็อตนะคะ ทีละจุดทีละจุดแบบนี้นะคะ คันนี้เนี่ยผ่อนจะอยู่เรทอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้น จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยสำหรับ Toyota อัลติส อ่ะ ดูภายในนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะสตาร์ท ให้ชมกัน คันนี้จะได้เป็นตัวระบบ Engine Start นะคะ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะปรับเลื่อนเองนะ เหยียบเบรกกดปุ่มแบบนี้เลย อ่ะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบหุ้มหนังสามก้าน ไม่มีรอยถลอกนะคะ สภาพสมบูรณ์มากๆ คันนี้จะได้ในเรื่องของความปลอดภัย มีแอร์แบ็กให้ด้วยกันถึง เจ็ด ลูกด้วยกันนะ มีฝั่งคนขับนะคะ คู่หน้านะคะ เสา A เสา B แล้วก็ตรงขานะ ตรงขาของคนขับนั่นเองนะ เวลาที่เกิดอุบัติเหตุนะ แอร์แบ็กทำงานเต็มระบบเนี่ย ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ปลอดภัยแน่นอนอ่าเลขไมล์นะคะ คันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า กิโลเท่านั้นนะ ไมล์เดิมโรงงานนะคะ รถประมาณ ห้าหก ปีนะคะ ใช้ไมล์แค่นี้ถือว่าน้อยมากๆเลย อ่ะ ถัดมาบริเวณคอนโซลนะคะ ได้เป็นสีดำตัดสีเบจ พร้อมหน้าจอเครื่องเสียงนะคะ เดิมที่ติดตั้งจากโรงงาน มีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะคะ ลูกค้าจะฟังเพลงจากโทรศัพท์ก็เสียบสายตรงนี้ได้เลยนะ เชื่อมต่อได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ได้แอร์เนี่ยอนาล็อก สี่ ระดับนะคะ ปรับได้ สี่ ระดับด้วยกัน พร้อมปลั๊กไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ ตัวเกียร์เนี่ยจะเป็นออโต้ เจ็ด สปีดนะคะ แบบขั้นบันได ฐานเกียร์สีดำนะคะ หัวเกียร์ไม่มีรอยถลอกค่ะ สภาพสวยเลยนะ หรือจะเป็นบริเวณด้านหน้าเนี่ย วิทยุวิทยุนะ สะอาดสะอ้านไม่มีรอยขีดข่วน สภาพสมบูรณ์ มือเบรก คันนี้เนี่ยตัวเบรกจะได้เป็นเบรกมือนะคะ <coughs> ยกขึ้นมาแบบนี้เนาะ บริเวณ เพดานนะคะ หรือ headroom เนี่ยสะอาดนะคะ สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะ ไม่มีรอยยันนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของม่านบังแดดก็จะนี่เปิดไฟตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แต่งนงแต่งหน้านี่มีกระจกให้ชอบมากๆเลยนะ รถที่มีม่านบังแดดที่มีกระจกแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดไฟได้แบบนี้ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้ากัน ในส่วนของตัวเครื่องนะคะ คันนี้จะได้เป็นเครื่องขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ เครื่อง Duo วี วี ที ไอ สี่สูบเรียงแถวนะคะ อันนี้หนูเล็กสตาร์ทเครื่องไว้นะ ให้ลูกค้าฟังเสียงเครื่องนะคะ ไม่แน่ใจได้ยินไหมนะ ได้ยินปะ อ่ะ ให้ฟังเสียงเครื่องนะว่าเครื่องเนี่ยเราสตาร์ทไว้แล้วเมื่อกี้เปิดแอร์ด้วยนะ เสียงแอร์ก็ไม่ได้ดังอะไรมากเลย ตัวเครื่องเดินนิ่งเรียบนะคะ ไม่มีสะดุดเลย เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ สี่สูบเรียงแถวแบบนี้ ฝาครอบเครื่องสะอาดนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยไม่มีน้ำมันนะคะ ไหลรั่วเยิ้มออกมานะ จุด คิว ซี บางจุดยังเห็นชัดเจนนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของขาโคมไฟ นี่หัวน็อตแก้มซ้ายนะ ไม่มีรอยหมุน ขาโคมไฟไม่มีหักนะคะ คันหน้าเดิมนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่คันหน้าเดิมๆเลยนะ เลขสามตรงนี้นะคะ นับไปเลยนะ จุดเม็ดอาร์ค หนึ่ง สอง สาม คันหน้าเดิมแน่นอน ขาโคมไฟด้านขวาไม่มีรอยหักนะคะ หรือจะเป็นหัวน็อตด้านขวาไม่มีรอยหมุนเช่นกัน อ่ะ มาดูกันที่ ฝากระโปรงบ้าง ฝากระโปรงนะคะ รอยหมุนไม่มีเลยนะ สภาพสวยมากๆเลยคันนี้ฝากระโปรงเดิมนะคะ พวกแผ่นเพจหรือว่ามอกเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดิมเลยนะคะหรือว่าจะเป็นตัวแกะแผ่นกันความร้อนนะคะ ก็ยังใหม่มากๆ ปั๊มโตโยต้าอยู่ตรงนี้นะคะ ชัดเจนเลยนะคันนี้นะคะ ฝาท้ายเดิมฝาหน้าเดิมซื้อได้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจอยากได้อัลติสไว้ใช้ในครอบครัวสักหนึ่งคันนะคะ หนูเล็กแนะนำเลยคันนี้นะ ทะเบียน หนึ่งเจ็ดสาม นะคะ ใช้ได้เลยนะ ราคาย้ำอีกครั้ง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อน เจ็ดพัน จัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะ มีเครดิตไม่มีเครดิตซื้อได้ออกได้เลยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้นะ คลิกลิงก์เข้ามาหรือโทรเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้นะ หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ